สวัสดีค่ะ วันนี้ทำกระโปรง ทำสั้นอีกแล้วนะคะ วันนี้ กระโปรงสีขาวทำสั้นสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นี่สิบห้าเซน กลัวไม่เห็น เพราะว่าไม้บรรทัดมันใสนะคะสิบห้าเซนก็ขีดเลย เราเอาข้าง ข้างในออกมานะคะ แล้วเอาตะเข็บเนี่ยชนกัน เวลาวัดนะคะ เอาตะเข็บชนกันไว้ เพื่อความมั่นใจก็ นี่เอาไว้ให้มันเท่าๆกันแล้วก็ขีดนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขีดข้างบนแล้วก็ขีดข้างล่างเหมือนเดิม กดให้แน่นๆนะคะ ถ้าเราไม่แน่นเส้นมันจะไม่ตรง มันจะเยื่อยไปเยื่อยมา ก็เผื่อเย็บ เผื่อสอยว่างั้นเถอะ เอาสักสามเซนเนาะ กันเหนียว สามเซนติเมตร คนไหนเป็นแล้วก็ง่ายๆ คนไหนไม่เป็นก็ค่อยๆดูไปนะคะ เวลาเราไปซื้อมันยาวๆก็มาแก้เองได้ ทำให้ดูเลยนะคะ นี่เร็วๆเลย ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก อืม วันนี้ก็ไม่ง้อจักรอีกนะ ไม่มีจักรอยู่ที่บ้านก็สามารถแก้ได้ นี่ตัดออกแล้วเนี่ย สั้นละ เอาตามรอยมันเลยค่ะ ตามรอยมันเลย เราไม่มีจักรเราก็ใช้สอยเอานะคะ ใหม่ๆก็สอยไม่ค่อยคล่อง ก็ค่อยๆสอย เดี๋ยวก็คล่อง เดี๋ยวนี้มันหาร้านซ่อมเสื้อผ้ายากค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ หมายถึงตามร้านที่เขารับ รับแก้รับปะรับแก้นี่นะคะ ตัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ห้าสิบสวิสฟรังนะคะ ไม่ใช่ห้าสิบบาท ห้าสิบสวิสฟรังก็ เงินไทยมันบาทมัน หนึ่งฟรังมันเท่ากับสามสิบ ห้านะคะ ตอนสามสิบเจ็ดตอนนี้สามสิบเจ็ด ก็คูณกันไปนะคะ ว่าเราแก้เสื้อผ้าตัวหนึ่งน่ะ เราซื้อซื้อใหม่ได้อีกตัวหนึ่งเลย ทีนี้บางทีตัวที่เรารักมากนะคะ เรารักมากเราก็ไม่อยากจะ เสียเงิน ไปซื้อใหม่เรารักมากเราก็อยากใส่ตัวนี้เราก็ต้อง แก้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ คนไหนเป็นแล้วก็ไม่ต้องเนาได้เนาก็ได้ ก็สอยได้เลย ทีนี้ก็จะสอนคนไม่เป็นนะคะก็เนาเลยนี่ สีขาวมันอาจจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่า เราทำตอนกลางคืน กลางวันก็ไม่มีเวลาค่ะเวลา เออ Madam Kapi ไม่มีเวลา ทำงาน คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงขอโทษเพื่อนๆนะคะคนไหนที่ มาดามไม่ได้ไปนะ ทักมาเลยค่ะทักมาเลยบางทีคนแก่มันก็ได้หน้าลืมหลัง ไม่ลืมค่ะไม่ลืม มันไม่มีเวลาจะไป แหมทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ แทบจะไม่มีวันว่างเลย แต่อันนี้เรา เราทำก็ด้วยใจรักนะคะ ตัดเสื้อผ้านี่ก็ เป็นอาชีพเก่าของมาดามเลยนะคะอาชีพ ตัดเย็บเสื้อผ้านี่ ทั้งสอนทั้งตัดเย็บเสื้อผ้าเอาหมดทุกรูปแบบ มันก็เป็นอาชีพติดตัวเรามานะคะ ตอนเรายังไม่ได้ทำงานเราก็ รับปะรับแก้พอได้เงินได้ซื้อขนมนะคะ มาดามคิดไม่แพงนะคะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็คิดแค่สิบ สิบฟังเองไม่ได้คิดแพงนะคะเพราะเราถือว่า เขาก็ตั้งใจมาหาเราก็ช่วยๆกันไป คิดไม่แพงค่ะถึงได้มีลูกค้าประจำ ลูกค้าจะมาตลอดเลย คนหนึ่งบางทีมาสิบยี่สิบตัวก็มีค่ะ ก็พอมันได้มีรายได้ เราไม่ใช่คนรวยเลยนะคะเงินนิดเงินหน่อยเราก็ต้องเอาไว้ก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความรู้เราก็ ไม่ได้มี มานะคะหมายถึงว่า ปริญญาอะไรเราก็ไม่มีมา เราได้แต่ความรู้เป็นอาชีพเราติดตัวมา สั้นแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ สอยแล้วก็สอยตามใจชอบเราเลย วันนี้ไม่สอยให้ดูนะคะเอาแค่นี้ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ